ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมนต์โอม ชาแนลนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางลุงช่างนะครับพร้อมกับป้าสวนผักนะครับได้เดินทางมาที่สกลนครนะครับสืบเนื่องจากว่านะครับจะมานะครับ ธุระนะครับที่สำนักงานขนส่งนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการจอดรถนะครับ อยู่สกลนครนะครับฝนก็ตกนะครับ ก็ตกตลอดเส้นทางตั้งแต่ เข้าอำเภอพังโคนมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนครนะครับ
ไปสอบถามแบบนั้นโอ้รถป้ายแดงด้วย
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง มนต์โอม ชาแนลและช่องป้าแต๋นชาแนลทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ คลิปแรกของวันนี้เนาะ กับที่ ลุงช่างได้มา ต่อใบขับขี่นะครับ มาต่อใบขับขี่อยู่ที่ ขนส่งสกลนครนะครับ ก็จะคุยเรื่อง คำๆนะในระหว่างที่รอนะครับ ในระหว่างที่รอ เพื่อที่อบรมนะครับที่จะอบรม ต่อใบขับขี่เนาะเป็นชั่วโมงที่อบรมนะชั่วโมงแรก นะช่วงบ่าย นะครับ ก็มานั่งรอตั้งแต่ ห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่ง ส่งเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มานั่งรอ นะ ปรากฏว่า นะ ปรากฏว่าก็มีเรื่องให้ ให้อ่าได้พูดอะเนาะนะครับก็ให้ได้พูด ก็จะบอกว่า ไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะ ทำให้ใครเสียหายเนาะแต่เพียงแต่ว่าเป็นเรื่อง ที่ อยากจะให้ทุกคนเนาะได้เตรียมตัว เตรียมตัวในถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่แบบลุงช่างอยู่เนี่ย ที่ลุงช่างมาเจอเนี่ยนะครับให้ทุกคนเตรียมตัวให้ดีนะครับว่า กรณีที่ นะครับเราเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ จะไปรอในเวลานานๆเนาะอย่างลุงช่างนี่มารอประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับต้องบ่ายโมงนะครับถึงจะมีการเข้าอบรม นะปรากฏว่าประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งก็ ด้วยความที่เราก็นั่งมาชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งละ นะครับก็เลยจะ เตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าห้องอบรมเนาะเพราะว่าต้องเข้าห้องอบรมมันเป็น ห้องที่เราต้องอยู่ในห้องอบรมใน ภาคบังคับนะครับ คำว่าภาคบังคับก็ ถ้าปวดท้องเข้าห้องน้ำก็ต้องเข้าได้เนาะเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ที่มาเนี่ยคือคือห้องน้ำทาง ขนส่งเนี่ย นะครับเขาได้ปิดปรับปรุงนะครับทั้งชั้นหนึ่งสองสามนะทั้งสามชั้นเลยพร้อมกันเลยนะครับห้องน้ำทั้งสามชั้นนะครับ ปิด ซ่อมชั่วคราวแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จนะครับเพราะว่าเขาทำพร้อมกันเลยเนาะ ทีเนี้ย เที่ยงครึ่งก็เลย เตรียมตัวที่จะเข้าห้องอบรมก็เลย เดินหาห้องน้ำเนาะปรากฏว่าหนึ่งสองสามเนี่ย นะปิด ซ่อมทั้งหมดนะครับปิดซ่อมทั้งหมด ก็เลยเดินออกไปนอกอาคารนะนอกอาคารทางด้าน ทางด้านตรวจสภาพรถนะครับทางด้านตรวจสภาพรถ ปรากฏว่ามันมีห้องน้ำคนพิการอยู่ที่เขาเขียนป้ายให้ไปใช้ห้องน้ำคนพิการชั่วคราว นะครับ ก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำคนพิการชั่วคราวปรากฏว่ามีคนเข้าอยู่นะครับก็เลยยืนรอ ก็เลยยืนรอ นะ ทีนี้มีเจ้าหน้าที่นั่งทานข้าวอยู่นะครับตรงนั้นสามท่านนะครับ ก็เลยแนะนำให้ลุงช่างไปเข้าที่ ตรวจสภาพรถก็ได้นะครับเพราะมีห้องพิการจะมีผู้หญิงเข้านะครับมีผู้หญิงเข้าหลายคนนะครับรอคิวอยู่ นะลุงช่างก็เลย เดินไปที่ตรวจสภาพรถด้านหลังนะครับ ก็ไปเจอคนงานนะครับที่เขามารับเหมาทำห้องน้ำนั่นแหละนะครับประมาณสี่สี่คนนั่งอยู่นั้นนะครับ ก็เลยถามเขาเนาะ เพราะว่ามองหาป้ายห้องน้ำไม่เจอนะครับ ทีนี้ ถามพนักงานที่เขามาทำ ทำห้องน้ำนั่นแหละนะครับเขานั่งพักนะครับเขานั่งพักอยู่ เขานั่งพักทานข้าวเที่ยงอยู่พักเที่ยงนั่นแหละนะครับ ทีนี้มันมีห้องที่เจ้าหน้าที่ เขานั่งทานข้าวกันนะครับ เราก็เปิดประตูเข้าไปก็เห็นเขานั่งทานข้าวอยู่ก็เลยออกมาก็เลยออกมาไม่กล้าเข้าไปเนาะมันเป็นเขต มันเป็นเขตที่เขาทำเป็นห้องทานข้าวอยู่ เลยถามพนักงานที่เขารับเหมาอยู่ก็เลยว่าห้องน้ำอยู่ไหนพี่ เขาก็บอกไม่รู้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนห้องน้ำไม่รู้นะครับเขาไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน แล้วก็เอะใจขึ้นว่าเอ๊ะ แล้วเขามาทำห้องน้ำเนี่ยเขาเขาไปเข้าห้องน้ำที่ไหนในเมื่อห้องน้ำมันมันปิด นะครับปิด ปิดทำทั้งหมดหนึ่งสองสามนะสามชั้นเลยปิดทำหมดพร้อมกันเลยนะครับ มันก็มีห้องน้ำของคนพิการแล้วก็ ที่ตรวจสภาพรถนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่าไม่รู้นะครับเราก็โอ้ ไม่บอกว่าห้องน้ำอยู่ตรงนั้น นะชี้บอกก็ได้เขาก็ต้องเข้าอยู่แล้วเชื่อว่าเขาต้องเข้าอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยเห็นพนักงานผู้หญิงเดินออกมา เลยถามเขาว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ เขาก็ชี้ไปที่ห้องคนพิการข้างในเขาบอกอยู่ข้างในค่ะ ที่ห้องน้ำคนพิการอยู่ข้างในค่ะ ก็เลยบอกเขาว่า อ่าพอดีเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ตรวจสภาพรถก็ เขาก็เดินจากผมไป เดินจากลุงช่างไปไม่พูดอะไรนะ ทีนี้มีผู้ชายนะเจ้าหน้าที่ผู้ชายเดินมาอีก ผมก็เลยถามนะลุงช่างก็เลยถามว่า ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับพอดีพนักงานข้างในแนะนำมาว่าที่ตรวจสภาพรถมีห้องน้ำครับ ผู้ชายก็เลยบอก ชี้ไปที่ตรงห้องตรวจสภาพรถนะครับมันจะมีห้องน้ำแต่มันเป็นเขตห่วงห้ามที่ เราต้องขออนุญาตก่อนนะครับที่จะเข้าไปก็เลย ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่ามีห้องน้ำจริงนะครับแต่เราสงสัยว่าทำไม ผู้รับเหมาที่อยู่ข้างนอกทำไมเขาไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่อยู่ตรงนี้นะครับก็สงสัยอยู่เวลาเขาเข้าห้องน้ำเขาจะเข้าที่ไหนเขาก็ต้องเข้าที่ตรวจสภาพรถนะครับ นี่ก็คือ อ่าเรื่องที่เจอนะครับเรื่องที่เจออยู่ใน อ่าขนส่งนะครับที่เจอในขนส่ง นะ ทีนี้เดินกลับมานะครับก็เห็นคนเข้าอยู่ก็เลยไม่อยากรบกวนเนาะนะครับก็เลยออกมา ก็บังเอิญมาเจอป้ายบอกว่า ใช้ห้องน้ำคนพิการแล้วก็ ที่ตรวจสภาพรถแล้วก็ ทดสอบขับรถนะครับมันมีอยู่สามที่นะครับทีนี้มีในป้ายชี้ชี้บ่งบ่งชี้ให้ไปที่สามที่ในสามสถานที่ นะปรากฏว่า เดินออกมาข้างนอกนะครับตอนที่เขาเอ่อเป็นสอนขับรถบังคับขับรถนะครับก่อนก่อนที่จะ ไปต่อใบขับขี่นะครับก็คือ สถานที่สอนขับรถนั่นแหละ ปรากฏว่าก็ไม่มีคนอยู่นะครับก็เลยเดินเข้าไปที่หน้าห้องคนพิการเหมือนเดิมนะครับ นะ เดินหาห้องน้ำในขณะที่รอแล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวเข้าไป นะครับต่อใบขับขี่ นะก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี ไปเจอสภาพเหตุการณ์แบบนี้เนาะนะครับ ถ้า ยังไงก็ ฝากให้เป็นข้อคิดนะครับ ถ้าไปที่ไหนก็อย่าทานอะไรที่เป็นของแสลงนะครับ นะ ดีนะวันนี้ที่ลุงช่างไม่ได้ทานอะไรมานะครับไม่ได้ทานอะไรมา ก็คือทานแต่กาแฟ นะครับก็เลย ว่าจะ เข้าห้องน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้าห้องอบรมนะครับเพียงแต่หาห้องน้ำไม่เจอห้องน้ำมีแต่ คนที่แนะนำอ่ะนะครับ เขาไม่ค่อยบอกให้เรารู้ว่าห้องน้ำตรงไหนดีนะที่ลุงช่างปวดแค่ปวดฉี่ธรรมดา แต่ถ้าปวดท้องเนี่ยน่าจะหงุดหงิดน่าดูนะครับ แต่ก็โอเคครับถือ